มือมือมือจับข้างเดียวครับ ครับผมหนุ่มวรพลจาก Newtech Tractor นะครับวันนี้ ผมและคุณพ่อนะครับมาทำการส่งมอบและสอนนะครับการใช้งานรถไถอัจฉริยะนะครับหรือแทรกเตอร์อัจฉริยะ Newtech Tractor นะครับในโครงการ OTOD Smart Living นะครับของจังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่นะครับที่นี่จะเราจะสอน สี่ ชุมชนเมื่อวานเราสอนวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานแปรรูปผลิตภัณฑ์สงขลานะครับ ชุมชนปุ๋ยชีวภาพตำบลท่าข้ามอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวตำบลท่าบ้านโคกพยอมนะครับ และสุดท้ายก็คือกลุ่มผลิตผู้ผลิตข้าวอินทรีย์หลาต้นโตบ้านหินเกลี้ยงครับ
กระทรวงดิจิตอลนะครับหรือหรือเดป้านะครับได้มอบให้ Newtech Tractor เนี่ยมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของท่าข้ามสามกลุ่มและก็คลองอุตภเปาและหลายพื้นที่ในสงขลานะครับวันนี้มามอบ แทรกเตอร์
ครับ
แทรกเตอร์ให้คุณภาพอย่างไรนะครับการใช้ยังไงเดี๋ยวคุณพี่สำเริงเจ้าของ
ครับผมเอง นายสำเริงนะครับ จริงๆแล้วรถ ไถคันนี้เนี่ยเพื่อเกษตรครอบครัว และในเกษตรครอบครัวในการทำงานนะครับ ตั้งแต่ไถดันดินเกาะดินทำความสะอาดสูบน้ำตัดหญ้าเจาะหลุมนะครับ สับไม้ก็
ในการใช้แล้วครอบครัวเป็นประโยชน์อย่างมาก
ครับเป็นประโยชน์อย่างมาก
นะครับแล้วก็ชุมชนท่าข้ามชุมชนคลองอูกลุ่มคนบ้านพรุด้วยนะครับที่เราได้รับอานิสงส์จากเดป้าขอบคุณคุณสำเริงมากครับ
ครับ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  สวัสดีครับ
ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานของรถ Newtech Tractor นะครับวันนี้นายช่างสำเริงนะครับได้เอาใบดันหน้านะครับมาใส่ด้านหลังนะครับก็คือเป็นใบดันอเนกประสงค์นะครับจะเห็นนะเมื่อกี้จะเป็นหญ้าเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็ทำการขูดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถแทรกเตอร์นะครับของ Newtech Tractor ก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายเพื่อให้เกษตรกรครอบครัวนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่อยากจะใช้เครื่องมือนะครับที่ทุ่นแรงและมีประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุนนะครับเราคิดดูสิครับว่าเราจ้างไถจ้างตัดหญ้านะครับจ้าง ทำให้สถานที่นี้เตียนเนี่ยมันจะเท่าไหร่เชียวนะครับ ถ้าเรามีแทรกเตอร์นี่ก็สามารถช่วยได้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ เราจะทำให้ตอบโจทย์กับเกษตรกรครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ Newtech Tractor นะครับ ก็ ทำเพื่อเกษตรกรครอบครัวครับ มือมือมือจับข้างเดียวครับ อ่าโอเค
ได้ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ
โอเคครับ
เมื่อกี้พอเข้าใจมันก็จะเบาๆแล้ว